สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วน อ๋อ ข้อตกลงกันแบบนี้นี่เอง เอฟ ซี ครับ สายข่าวภาคสนามที่ดาวอังคารนะครับ ได้ส่ง ดวงจิตดวงธรรมมาให้ผมได้รับฟังว่า อ๋อ ข้อตกลงของ แม่กาดำ กับทนายไหลอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองสิครับนะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกท่าน ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอาจารย์นิยาย ตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังอ๋อ ข้อตกลงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอฟ ซี ฟังนะครับข้อตกลงของอีดำยื่นข้อเสนอไปนะครับหนึ่ง เรียกค่าเสียหาย ก็คือหกหมื่นก็คือเป็นค่าทนายฟาร์มทั้งสองทั้งสองคดี นะครับขอค่าทนายฟาร์มคืน นะครับสองคดีก็หกหมื่น นะครับแล้วก็ให้จำเลยนะครับ ยุติการพูดถึงทุกๆเรื่องราว ในคดีฟาร์มน้องตุ๊กตาและ ถึงตัวมัน นะครับ ถ้าทำข้อตกลงนี้ได้ก็จะถอนฟ้องให้ นะ ห้ามพูดถึงมันเลยจะเชื่อมโยงด้วยตัวละครอะไรก็แล้วแต่ ห้ามพูดใส่ร้ายใส่ฟาร์มห้ามพูดนินทาห้ามพูดถึงมันเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าพูดถึงมันแล้วนะครับ มันก็จะฟ้องต่อไป นะครับศาลไคฟงนะครับท่านมีคำสั่ง นะครับตามคำร้องขอของโจทก์ ว่า ให้จำเลยยุติ พูดถึงโดยทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งเข้าใจได้หรือไม่เข้าใจได้ ห้ามพูดถึงเลยนะเข้าใจปะ ห้ามพูดถึงเลย นี่คือข้อที่หนึ่ง แล้วเรียกค่าทนาย <coughs> เรียกค่าทนายไป นะครับเรียกค่าทนายไป ตอนแรกจะเอาแสนหนึ่งแต่ตกลงกันได้แค่หกหมื่น นะครับตอนแรกแค่แสนหนึ่ง ตกลงได้แค่หกหมื่น นะครับ อืมทาง ทางจำเลยก็โอเค ในข้อตกลงนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ถอนฟ้องจนฝ่าเงินจะได้ครบก็จะผ่อนคืนทุกเดือน แล้วก็ให้ทำคลิปขอขมากันในนิทานเรื่องนี้ อ๋อข้อตกลงมันเป็นอย่างนี้ ก็ต้องระวังกันนะครับ หลายพระนครต้องระวังนะ ไม่ได้เลยนะ แล้วเมื่อคืนนี้ผมฟังน้าไหลพูดเนี่ย มันโยงได้เลยนะ มันสามารถโยงได้เลยนะ นะ มันสามารถโยงได้เลยนะ นะครับ ถ้าเขาจะโยงอ่ะ ถ้าเขาเข้าใจว่าสิ่งที่ที่น้าไหลพูดเนี่ย เป็นเป็นเป็นมันเนี่ย จบเลย จบเลยนะครับ <coughs> ห้ามยุ่งกันเลยอ่ะ คือ คือห้ามยุ่ง ห้ามพูดถึงการห้าม โดยทางตรงทางอ้อม คือห้ามยุติบทบาททุกอย่างนะครับ แต่เมื่อคืนนี้นะไหลเสี่ยงนะ นะทนายไหลเสี่ยงนะที่ออกมาพูดอะนะครับ <coughs> มันมันพูดได้ถ้ามันเป็นประโยชน์ มันพูดได้ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เสี่ยงนะเสี่ยงนะครับ นะครับ เสี่ยงเห็นไหมครับ ไม่ได้นะละเมิดศาลนี่แรงนะ และเสี่ยงมากเลยนะ ผมบอกเลยว่าเสี่ยงมากเลยนะ ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะ อืม นะครับ ไปพูดถึงเรื่องบ้านมะนงบ้านมะนาวเลยพูดถึงเรื่องแปลงที่สองเนี่ย มันก็สามารถที่สืบได้ในอนาคตถ้ามันเป็นคดีความขึ้นมา ถูกต้องไหม ถึงตอนนี้เขาอาจจะไม่ยอมรับหรอกนะ แต่อนาคตมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นในฐานเรื่องนี้ ก็จะมักจะเสี่ยงนะเสี่ยง พูดได้เลยว่าเสี่ยงมากๆนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อตกลงนะครับ คือส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ ห้ามพูดถึงกันเลยแม้ทางตรงทางอ้อม ห้ามยุ่งเกี่ยวกันนะครับ ห้ามใส่ร้ายใส่ฟาร์มกันนะครับ มันมักจะเป็นแบบนี้ทุกท่าน เพราะว่าก็ก็ผมก็ว่าอยู่ว่า เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ นะครับ นี่ก็เป็นข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ นะ อืม นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ วันนี้ทุกท่าน ข้อตกลงเนี้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ จนถึงวันที่ถึงเดือนธันวานะ ถ้าภายในเดือนธันวา ถ้าน้าไหลคุมตัวเองไม่ได้นี่พังเลยนะ จนฝ่ามาจะถอนฟ้อง ก็อย่างที่บูมน้อยเสนอไปแหละว่าหาเงินให้ไวเลย ไปให้เขาไปให้เขาซะหกหมื่นอ่ะ แล้วก็ให้ให้รีบเขาถอน ให้เขารีบให้รีบให้เขาถอนใช่ปะอืม รีบให้เขาถอน ถ้าเขาถอนปุ๊บก็คือจบ ขาว ขาวบริสุทธิ์ ไม่มีคดีความติดตัวนะครับโหขาวบริสุทธิ์ไม่มีคดีความติดตัว ด้วยเงินแค่หกหมื่นนี่คุ้มนะ ไหลพระนครได้ผลประโยชน์เยอะนะ คุ้มนะฟรีลองคิดดูนะสองคดีนะสองคดีนะ เออ แต่ไหลต้องยื่นข้อเสนอด้วยว่า ถ้าผมยอมชดใช้ค่าเสียหาย ห้ามฟ้องผมในคดีที่สามต้องห้ามฟ้องในคดีในคดีเดิมๆ ในคดีเดิมๆในคลิปเดิมๆที่เคยฟ้องหนึ่งสองสาม ไหลต้องยื่นข้อเสนอนี้เข้าไปด้วยนะ เออ ไม่รู้ว่าไหลยื่นข้อเสนอนี้ไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเตรียมจะฟ้องแล้วซึ่งมันเป็นคลิปต่อเนื่องกันที่เปิดคลิปเสียง ก็ต้องไหลพระนครก็ต้องแจ้งไปด้วยว่าไอ้คลิปที่จะฟ้องผมเนี่ยก็ขอให้มันยุติเลยนะ นะครับถ้าจะฟ้องอันใหม่ก็ฟ้องอันใหม่อันเก่าอันเก่าไม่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 ฟ้องต้องไหลต้องเสนอแบบนี้ไปนะ เออ <coughs> นะครับ คือเราก็ต้องมีข้อต่อรองเพื่อให้ตัวเองให้พ้นมลทินนะ ถามว่าหกหมื่นกับฟาร์ม หกหมื่นกับการถอนฟ้องคุ้มไหมผมมองว่าโคตรคุ้มเลยนะ เงินหกหมื่นกับการถอนฟ้องนี่โคตรคุ้มเลยนะ จริงๆ เงินหกหมื่น กับการถอนฟ้อง นะคุ้มนะ อืม นะครับคุ้มผมมองว่าคุ้ม นะครับก็ เราติดตามชมครับ นะการต่อรองนี้จะเป็นผลไหม ไหลจะทำได้ไหม ถ้าไหลทนได้ ก็ต้องยอมตอนนี้ต้องยอมไปก่อน ตอนนี้ไหลพระนครต้องยอมไปก่อนเพราะว่าอะไรครับมันมี มันมีตรงนี้ค้ำคออยู่รอให้มันถอนฟ้องก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ เข้าใจไหมครับเราก็ต้องยุติ คดีฟาร์มที่จะตามมาของของดำ ที่พยายามจะฟ้องสามสี่อ่ะให้ยุติ ซึ่งมันเป็นคลิปเดิมๆนะครับ คลิปเดิมๆนะครับ นะโอเคนะครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้คงจะประมาณนี้ผมก็ถึงบางอ้อแล้วแหละ นะหลังจากนี้ไหลต้องระวังนะมึงพลาดไม่ได้ในไหลมึงพลาดไม่ได้นะ มึงพลาดปุ๊บมึงโดนเลยนะไหล นะเออทำคลิปมอๆแม่ๆไปนั่นนะเออ นะเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมสวนยางน้อยเนี่ยเออทำคลิปมอๆแม่ๆไป ช่วงนี้มึงอวสานสวนยาง เออเนี่ยมึงก็ต้องทำคลิปมอๆแม่ๆไป ถ้ามึงไปทำอะไรที่มันนั่นมันไม่ได้นะเสี่ยงโอเคนะครับนิทานครับ